สวัสดีครับทรัพย์ โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้เรามีคูโบต้านะครับ ZT 155 รุ่นไดสตาร์ทจากโรงงานนะครับ เป็นเครื่องมือ2นะครับ ไม่มีรอยถอดรอยซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเครื่องเดิมนะฮะตัวนี้มากับสวิตช์กุญแจนะครับ มีแผงสตาร์ทเรียบร้อยนะครับ แต่ลูกกุญแจเนี่ย <coughs> ต้อง มีการเปลี่ยนลูกใหม่นะครับ ลูกกุญแจ ที่บิดสตาร์ทเนี่ยมันเสียนะครับ ต้องมีการปรับปรุงตรงนี้นิดนึง อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ แต่เราก็ให้ของครบไปตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็ขายกันไม่แพงนะครับสำหรับลูกค้า YouTube แล้วก็ TikTok นะครับที่ติดตามเรานะครับ ตัวนี้เครื่องจาก 100% ก็ตีให้สัก 85% นะละกันนะครับสำหรับเครื่องนี้ นะไม่มีรอยซ่อมใดๆทั้งสิ้นรับประกันครับน็อตฝาน็อตข้อไม่เคยเปิดนะฮะราคาเนี่ยดีที่สุดในตลาดแล้วผมขออนุญาตไม่ลดนะครับเพราะว่าบวกกำไรกันบางๆนะฮะผมขาย 41,000 บาทนะครับ 41,000 บาทนะฮะราคานี้เป็นราคารับเองนะครับส่วนท่านใดสนใจจะมาดูของจริงที่ร้านนะครับก็มีทั้งสาขาฉะเชิงเทราแล้วก็สาขากำแพงเพชรนะครับเลือกเอาว่าจะดูสาขาไหนนะครับสินค้าก็พร้อมให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงพร้อมกันนะครับว่า ติดง่ายนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ต่อชุดแผง แล้วก็สายบวกสายลบไปให้นะครับก็สามารถเอาไปชนได้เลยครับไดสตาร์ทไม่เสียผมรับประกันนะครับตัวเครื่องรับประกัน30วันนะครับเน้นครับตัวเครื่องรับประกัน30วันนะครับ ครับผม ดูพร้อมกันครับ น้ำมันเครื่องใหม่น้ำมันเครื่องก็ปกตินะครับปั๊มไม่ถอด ลูกจีนไม่ถอดนะครับ เร่งให้ดูครับ รุ่นถังเหล็กแล้วนะครับ ถึงแล้ว เดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะครับ น็อตผู้เล่ไม่ถอดนะครับน็อตฝาสูบไม่ถอดนะฮะ ราคานี้ดีที่สุดในตลาดแล้วนะครับขออนุญาตไม่ลดนะครับเพราะว่าไม่ได้บวกกำไรเยอะนะครับ ถ้าผมคิดจะบวกกำไรเยอะผมต้องบอกราคาสูงกว่านี้นะครับ อันนี้ก็แบ่งปันกันไปใช้ ZT พัทนะครับ155นะครับเบอร์โทร 0983628238 0983628238 นะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้หน้าคลิปYouTube TikTok แล้วก็ช่องฟ้าช่องเขียวนะครับสวัสดีครับ